เราได้มาดำเนินการในการจัดเสวนาภาษาคนรักไผ่ครั้งที่ห้า ที่ศูนย์การศึกษาวิจัยและพัฒนา การเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงณบ้านหนองทรายตำบลหนองสาหร่าย จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งก็เป็นแนวทางในการที่เราจะสนับสนุนผลักดันในเรื่องสถาบันไผ่กู้ชาติตามนโยบายของท่านอธิการบดีกิตติคุณดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ซึ่งได้กำหนดนโยบายและวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการในการจะพัฒนาไผ่และด้วยนโยบายของท่านอธิการบดีปัจจุบันคือดร.อรรถวิทย์อุไรรัตน์ในการที่จะผลักดันเรื่องไผ่กู้ชาติให้เป็นวาระสำคัญสำหรับการดำเนินการเสวนาภาษาคนรักไผ่ครั้งที่ห้าในครั้งนี้นะครับ จัดขึ้นเพื่อจะให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาไผ่ในการที่จะนำไปสู่ปลายทางของการนำใช้ประโยชน์ของไผ่ สถาบันไผ่นั้นก็จะมองถึงภาพ ที่เห็นในการนำไผ่ไปสู่การเป็นประโยชน์นะครับอย่างมหาศาล
ยุโรปวันนี้มีหลักสูตรปริญญาระดับปริญญาที่เรียนเรื่องเกี่ยวกับไผ่โดยเฉพาะ ซึ่งผมยังคุยกับท่านคณบดีเมื่อสักครู่นี้ว่าวันนี้เรามีเรื่องของการเรียนการสอนเรื่องกัญชาละ เดี๋ยวเราจะเอาเรื่องไผ่เข้ามาเป็นพืชเศรษฐกิจ
ก็เปิดโลกของไม้ไผ่ให้ผมเหมือนกันว่าเออมันก็เป็นมากกว่าศาลาเป็นมากกว่าสิ่งที่เราเห็นนี่นะ
ในส่วนของคณะนวัตกรรมเกษตรนั้นก็จะมีบทบาทส่วนสำคัญในการที่จะดูแลและก็สนับสนุนเรื่องของการศึกษาพันธุ์ไผ่ความเหมาะสมของพันธุ์ไผ่แต่ละพันธุ์ต่อการนำไปใช้ประโยชน์และในส่วนของเทคโนโลยีอาหารก็จะเน้นเรื่องของการแปรรูปเป็นอาหารที่เกิดจากไผ่ซึ่งถือว่าไผ่นั้นกับคนไทยมีความผูกพันกันมานานถือว่าเป็นจิตวิญญาณของคนไทยก็ว่าได้การดำเนินการในกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของไผ่นั้นจะสามารถผลักดันนโยบายของมหาวิทยาลัยวิสัยทัศน์ของท่านอธิการบดีทั้งสองท่านให้ก้าวไปข้างหน้าได้และสถาบันไผ่กู้ชาติที่ได้ตั้งขึ้นนั้นก็สามารถที่จะดำเนินการสนอง ต่อการพัฒนาไผ่ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ
ที่ไหนมีการปลูกไผ่เป็นป่าเนี่ยเท่ากับเรามีอ่างเก็บน้ำบนดินโดยรัฐบาลไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียว อ่างเก็บน้ำนี้ยังช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มก็คือหน่อไม้และพืชแซม
ทางเราเองเรามีสวนตัวอย่างนะครับที่น่านนะครับใช้ที่ดินตรงนั้นนะครับในการได้ทดลองปลูกแล้วก็พยายามจะทำความคุ้นเคยทำความรู้จักกับการปลูกไผ่แล้วก็กระจายเผยแพร่ให้ ในวงการสถาปนิกหรือในวงการการก่อสร้างเนี่ยรับทราบว่าใช้ไม้ไผ่แทนไม้อื่นๆมีคุณสมบัติที่ดีกว่า
ผมเองเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรี แล้วที่ผ่านมานะครับกาญจนบุรีมีไผ่ที่เป็นปัญหาอยู่ สองสาม ส่วนก็คือไผ่กิมซุงนะครับที่เรามีนักธุรกิจมาส่งเสริม และมาพัฒนาแล้วก็ขายพันธุ์นะครับแล้วก็ปลายทางก็คือบอกว่าต้องการรับซื้อกลับ โดยการทำตะเกียบก็ดีทำไม้เสียบลูกชิ้นก็ดี หรือทำเรื่องเครื่องจักสานก็ดีสุดท้ายนะครับมันไม่เกิดโรงงานขึ้นมา ก็เลยเป็นโจทย์นะครับเป็นจำเลยให้กับคนเมืองกาญว่าในฐานะที่ปลูกแล้วจะแปรรูปอย่างไร ก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะเอาไผ่กิมซุงไผ่กิมซุ่งที่มันมีอยู่เนี่ยเอามาพัฒนาต่อยอดให้มันเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างไร ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการจัดงานครั้งนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้คือหนึ่งเราสามารถที่จะได้องค์ความรู้นะครับในเรื่องของไผ่ตัวที่สองเราได้รู้วิธีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่มาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับแล้วท้ายมันสามารถเพิ่มผลผลิตนะครับหรือเพิ่มสินค้าเพิ่มรายได้เศรษฐกิจฐานรากของชุมชนได้นะครับนี่คือสิ่งที่ได้จากการจัดงานครั้งนี้นะครับ